สวัสดีครับผมกับผม Lukus Matin นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมตรุษจีน2นะครับหรือ Chinese New Year นะครับผมของค่าย FC นะอ่ะดูตารางการจ่ายกันก่อนนะครับเพื่อนตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยเหมือน New Year 1นั่นแหละ ประมาณนี้เลยนะผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในเกมนะผมวันนี้เรามีทุนอยู่ที่130,000นะตอนแรกคือเรามี100,000เราไปปั้นทุนมา30,000จาก เกมอะไรวะเกมวีรสตรีโรมันนะโอ้โหมันสุดยอดมากนะผมอ่ะ ของ e s t a Bet นะผม อ่ะลองกดนะผมเราจะเริ่มต้นที่ bet 360นะ เราจะเข้า free spin นะผมต้องได้เนี่ยไอประทัดสีฟ้านะผมเต็มทั้ง5ช่องนะ เต็มทั้ง5ช่องนะครับผม แบบนี้นะผมฟรีเกม เราจะเอาอะไรดีนะผม เอาคูณ8คูณ6ไหมครับผมอ่ะขอเป็น8คูณ6นะ8น้อยไปเหรอเพื่อน อะไรเนี่ย ได้อย่างน้อย8คูณ6จริงเราต้องเลือกอันเยอะไว้ก่อนเลยเปล่าวะ โอเค ลองกดโอ้ยนะ ต้อง5อันนะเพื่อนนะ900ดอกเมื่อกี้ เสียงมันแปลกๆอ่ะมันไม่ค่อยตรงว่ะ เฮ้ยอันนี้1,600ดอกเมื่อกี้ เอามา ฟรีเกมอีกรอบหนึ่งครับผมไป เพื่อนว่าอะไรดี เอา5คูณ9ไป ได้เรียวอยู่นะผมเมื่อกี้ 6,000 นะดอกเมื่อกี้ พัน จริงๆหรือว่าเราต้องเลือกอันเยอะๆไว้ป่ะเพราะว่าแบบมันไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยจ่าย 600 โอเค มาขออีกสักทีมา อีกสักทีมา ตัวแพงไม่ค่อยมาเลยอะเพื่อน จริงๆว่าตัวแพงไม่ค่อยมาเลยอ่ะมาแล้วตัวแพงมาแล้วนะ อันนี้5,600โอ้โห ดอกเมื่อกี้สวยงาม ดอกเดียวนะเมื่อกี้5,600อะ ขอเป็นเพิ่มเป็นเบ็ด500นะเพื่อนนะ1,400 900มา18เอาอะไรดีเพื่อนอะไหนเอารังเยอะๆบ้างนะ มาเอาเยอะไว้ก่อน ยังไม่แตกเลยเห็นปะ โอเค เอาได้ฟรีเกมอีกรอบนึง ไปมีคูณ4 36อ่ะเพื่อนคิดดู36ครั้งจะแตกเท่าไหร่ ยาวๆเพื่อนดูกันยาวๆ <laughs> สปินในสปิน ตรงนี้หมดแล้วครับก็200นี่200 26,088โอ้โหเป็นไงเพื่อนมาลองเล่นตามกันได้นะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ